วันนี้แอมมีข่าวฝากมานะคะจาก เอ่อ เอ่อ พี่เจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยนะคะ แล้วก็แอมได้รับคำถามหลังไมค์มานะคะสำหรับคนที่มาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วยังติดอยู่กลับไม่ได้นะคะ มีข่าวฝากจ้ะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะ วันนี้หวังว่าทุกคน เอ่อ จะสบายดีนะคะ สำหรับใครที่ไม่สบายก็ขอให้หายป่วยไวๆนะคะ ใครไม่ได้ไปไหนก็มานั่งดูไลฟ์กันวันนี้กับ แอม Swedish for Thai นะคะ เสียงดีไม่ดียังไงบอกด้วยนะจ๊ะ จะได้ปรับปรุงนะคะ วันนี้ค่ะ สิบสี่ นะคะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตามหัวข้อนะคะที่เขียนจั่วไว้นะคะ ว่าวันนี้แอมมีข่าวมาฝากสำหรับคนที่เอ่อมาที่สวีเดนนะคะ ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วติดโควิดกลับไม่ได้ ไฟลท์เลื่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ เมื่อวานนี้แอมได้มีโอกาสนะคะ สอบถามไปทางพี่เจ้าหน้าที่พี่อเล็กซ์นะคะ ที่สถานทูตไทยนะคะ ในกรุงสต็อกโฮล์มนะคะ แล้วก็เอ่อพี่อเล็กซ์ก็คือแอมถามคำถามเรื่องอื่นนะคะ แต่พี่อเล็กซ์บอกว่าแอมถ้าออกมาไลฟ์อีกทีนึงฝากส่งข้อมูลนี้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอันนี้ก็คือสำหรับคนที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวมีเพื่อนมาหรือว่าเชิญครอบครัวมามาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วกลับไม่ได้ตามที่เราวางแผนไว้วางแผนไว้นะคะว่าซื้อตั๋วอะไรยังไงวันไหนแล้วเกิดว่ากลับไม่ได้นะ สิ่งที่สำคัญนะคะที่ทางพี่อเล็กซ์ฝากมาบอกก็คือว่าอย่าลืมอย่าลืมนะคะหลังจากที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตมบอกโอเคถ้างั้นเธออยู่ต่อได้ถึงแม้วีซ่าเธอจะหมดแล้วเขาก็อนุญาตให้เราอยู่ต่อได้นะคะสิ่งที่อย่าลืมเลยนะคะก็คือต่อประกันค่ะสิ่งที่พี่เขาฝากมาบอกก็คือให้ต่อประกันนะคะก็คือว่าหากกลับไทยไม่ได้อย่าให้ประกันขาดนะคะเพราะว่าเออถ้ารู้แล้วแหละว่าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยยังไงฉันก็ไม่ได้กลับชัวร์ๆนะคะแล้วตมก็บอกว่าโอเคถ้างั้นอยู่ต่อได้สิ่งที่คุณต้องทำเลยก่อนที่ประกันการเดินทางที่ว่าก่อนมาสวีเดนที่ทำไว้มันจะขาดนะคะก็คือ ให้ทำการต่อประกันค่ะ หากว่ากลับไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ ให้เราโทรติดต่อบริษัทประกันที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็บอกสถานการณ์ให้เขาฟังว่าฉันกลับไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ฉันจะทำอย่างไรซื้อประกันอย่างไร เรื่องนี้ให้ติดต่อกับทางบริษัทประกันของคุณนะคะ แต่ว่าต้องทำก่อนที่ประกันของคุณจะขาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องทำนะ ใครเอาเพื่อนมาเอาเอ่อญาติพี่น้องมาเที่ยวนะคะ หรือว่ามาแฟนเชิญมาแล้วกลับไม่ได้ มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะ ให้ต่อประกันนะคะ สำคัญมากๆนะคะ ทีนี้ประเด็นคือว่าแล้วทำไมต้องต่อประกันล่ะ อ่า สิ่งที่มันตามมานะคะ ก็คือว่าหากป่วยที่ประเทศสวีเดนแล้วไม่มีประกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราป่วยเราก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลนะคะ เพื่อขอรับการรักษาถูกไหม ไปขอรับการรักษาที่โรงพยาบาล นะคะ แล้วตัวของโรงพยาบาลเขาก็จะรับรักษาคุณนั่นแหละค่ะ เขาไม่ปฏิเสธคุณว่า อ่ะ คุณยังไงแบบไหนเขารักษาค่ะ เพราะว่าก็คือ เป็นโรงพยาบาลก็ต้องรักษาคนป่วยนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่เขารักษาแล้วแล้วเนี่ย เขาก็จะมีใบเรียกเก็บเงินนะคะ มาถึงที่อยู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณเชิญ คุณไปนะคะ ว่าคุณพักที่ไหนอะไรยังไงนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาจะส่งใบเรียกเก็บเงินค่ะ แล้วก็ในกรณีที่คุณยังไม่ได้วีซ่าอยู่อาศัยคุณเป็นแค่นักท่องเที่ยวมาเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลจะค่อนข้างสูงจนถึงสูงมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากป่วยที่สวีเดนแล้วไม่มีประกันไม่มีประกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารักษาคุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะส่งใบเรียกเก็บเงินไปแล้วมันแพงนะคะ ทีนี้กรณีก็คือโอเค แล้วบอกว่าอ่ะอันนี้ก็คือกรณีที่บอกว่าโอเค เอาในเมื่อรักษาแล้วแต่ยังไงฉันก็จะกลับประเทศไทยอยู่แล้ว ฉันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องจ่ายนะคะ ในกรณีที่บางคนกลับไทยไปแล้วเขาก็มีใบเรียกเก็บเงินจากโรงพยาบาลส่งไปให้ที่เมืองไทยด้วยนะคะว่าวันนั้นวันนี้คุณมารักษาตัวนะคะ คุณมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้นะคะ เอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าบางคนที่กลับไปแล้ว แล้วก็คิดว่าโอ๊ยไม่ต้องจ่ายหรอกก็ฉันไม่ได้อยู่สวีเดนแล้วนี่ สิ่งที่จะตามมาค่ะ คือเขาไม่ได้ไปจับคุณเข้าคุก เขาไม่ได้ไปอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ตามมาอย่างที่บอกผลที่ตามมาหากไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาล นะคะ ก็คือว่าอันนี้ในกรณีที่กลับเมืองไทยก็คือว่าหนึ่งค่ะ เขาก็จะเข้ากระบวนการการทวงหนี้นะคะ เหมือนการทวงหนี้ทั่วไปก็คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะส่งเรื่องเข้าไปที่ครูนูฟูกตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หน่วยงานที่ว่าเก็บทวงหนี้อะไรต่างๆ ที่แอมเคยพูดแล้วหลายๆครั้งอะนะคะ เขาก็จะส่งกระดาษไป ทีนี้พอส่งกระดาษไปเช่นแอมมาที่สวีเดนวันนี้วันนี้ได้รับการรักษาเท่านี้เท่านี้ค่าค่าพยาบาลเท่านี้เท่านี้ซึ่งแอมยังไม่จ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาค่ะ เขาไม่ได้จับคุณเข้าคุก เขาไม่ได้ตามไปเมืองไทยไม่ได้อะไร แต่ว่าตอนที่คุณจะทำการขอวีซ่าอยู่อาศัย เขาก็จะเช็คประวัติว่าคุณแอมอ๋อเคยมาสวีเดนแล้วแต่ว่าบัญชีของเอ่อประวัติของคุณเนี่ยมันจะอยู่ใน ระบบของเขาอะค่ะว่าคนคนนี้มีบิลที่ยังไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเมื่อหลายปีที่แล้วที่มาประเทศสวีเดนสมมุตินะคะดังนั้นเนี่ยทางพี่อเล็กซ์ก็เลยฝากมาบอกว่าอย่าลืมต่อประกันนะคะในกรณีที่รู้ว่า กลับไม่ได้ติดโควิดหมายถึงว่าติด อาจจะติดโควิดด้วยแล้วป่วยบินไม่ได้หรือว่าติดตรงที่ว่าสายการบินเนี่ยเขาไม่ได้เขาเลื่อนหรือเขายกเลิกนะคะนี่คือสิ่งสำคัญกรณีศึกษาหนึ่งกรณีที่แอมอยากจะยกมาสั้นๆนะคะวันนี้แอมจะไลฟ์สองตัวก็คือเรื่องของ ข่าวฝากสำหรับคนที่มีวีซ่าท่องเที่ยวมาแล้วก็เรื่องของวันนี้แอมจะมานั่งเอ่อไลฟ์ตัวหนึ่งแอมจะมานั่งเล่าถึงสถานการณ์ของโควิดนะคะหรือว่าโคโรนาเนี่ยในประเทศสวีเดนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งไลฟ์นะคะแต่ว่าไลฟ์นี้เดี๋ยวแอมจะมาเอ่อ ข่าวฝากก่อนละกันนะคะทีนี้กรณีศึกษาอย่างที่แอมบอกกรณีศึกษาค่ะก็คือว่ามีคนไทยที่มาอยู่ประเทศสวีเดนท้องอะนะคะแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาว่าเขาบอกมาว่ามาเออสวีเดนน่ะ แล้วเดี๋ยวมาคลอดเอาที่นี่ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ได้เอ่อ วีซ่าอยู่อาศัยตัวเองยังไม่ได้ขอวีซ่าอะไรก็ตามกะว่ามาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ มากะว่ามาคลอดที่นี่เพราะมีคนบอกว่าก็คลอดที่นี่ไปเลยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าดูแลอะไรลูกมาได้สัญชาติอะไรเธอก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วมาคลอดเลยนะคะถึงแม้จะมาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะก็คืออย่างนี้ การรับรักษาสวัสดิการต่างๆของประเทศสวีเดนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเลขที่เขาเรียกว่า personnummer หรือว่าเลขประจำตัวนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณมาวีซ่าคุณจะท้องมาคุณอะไรก็มาคุณมาวีซ่าท่องเที่ยวเขาถือว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวนะคะมาถึงปุ๊บแล้วคุณมาป่วยเนี่ยเขาก็จะ treat คุณหรือว่าเก็บค่ารักษาคุณในในลักษณะที่คุณเป็นนักท่องเที่ยวดังนั้นการที่เขาบอกว่า ให้คุณท้องแล้วมาคลอดที่สวีเดนไม่มีค่าใช้จ่ายอันนั้นก็คือไม่ถูกต้องนะคะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวกะมาจะมาคลอดที่นี่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะมีใบเรียกเก็บเงินค่าทำคลอดค่าที่คุณต้องอยู่โรงพยาบาลอะไรเหล่านั้นนะคะในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างที่ มีคนบอกมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องว่ามาคลอดฟรีนะคะในกรณีที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่มีเคยมีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์กันไว้ได้นะคะสำคัญมากๆนะคะว่าต้องรับข้อมูลมาจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้นะคะส่วนข้อมูลนี้ค่ะแอมนำมาจาก ก็คือคุยนะคะคุยกับพี่อเล็กซ์นะคะทางสถานทูตแล้วพี่อเล็กซ์ก็แนะนำมาว่าหลายๆคนนะคะที่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบก็ให้ไปทำการ ต่อประกันนะคะในกรณีที่คุณรู้ว่าคุณต้องติดแงกอยู่ที่สวีเดนอีกพักนึงนะคะแล้วประกันคุณจะหมดสำคัญมากๆมากๆมากๆนะคะในกรณีนี้เนาะโอเคค่ะอ่าก็จะประมาณนั้นนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ที่จะมา ข่าวฝากมีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้นะจ๊ะ แต่ว่าช่วงต่อไปจะยาวหน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบหก คนยังอยู่กับเรานะคะ แอมปาริชาติโอทกานนท์ค่ะ Swedish for Thai นะคะเอ่อสำหรับใครที่ไม่รีบไปไหนนะคะ ไลฟ์นี้แอมขอสั้นๆ แค่ไม่เกิน สิบ สิบสอง นาทีนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ข่าวฝากเฉยๆ แต่ว่าไลฟ์ต่อไปที่แอมจะมาไลฟ์อีก อีก ห้า นาทีข้างหน้า อีก ห้า นาที สิบ นาทีข้างหน้า เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันนะคะ ถึงสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ โคโรนาที่ประเทศสวีเดนณวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะว่า คนเสียชีวิตกี่คนแล้วสถิติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สถานการณ์โดยรวมข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับโคโรนาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนสงสัยนะคะ แล้วก็เห็นอะไรออกมาเห็นข่าวมาบ้าง แต่ไม่รู้ว่ามันเบอร์ไหนความรุนแรงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราการเสี่ยงทั้งหลายมันเบอร์ไหนนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าเยอะเยอะน้อยขนาดไหน แล้วฉันควรจะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแอมจะมาแปลข่าวให้ฟังเป็นนั่งคุยแล้วกันเนาะ เรียกว่าเป็นการนั่งคุยกันแล้วกันนะคะ คงไม่ใช่เรื่องแบบว่า เป็นทางการอะไรขนาดนั้น คงไม่ได้ว่าแปลข่าวขนาดนั้นก็มานั่งคุยกันค่ะ แล้วก็มาแบ่งปัน นะคะ ข้อมูลข่าวสารนะคะ ให้สำหรับใครหลายๆคนที่ภาษายังไม่ได้หรือว่าภาษายังอ่อนอยู่นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอมขออนุญาต เก็บเอ่อ <laughs> คอมเมนต์ไปอ่านในไลฟ์ตัวหน้าละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับใครที่มีข่าวฝากจากทางการหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่สำคัญก็ติดต่อผ่านเพจมาได้นะคะ แล้วก็แอมยินดีค่ะที่จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยกระจายข่าวที่สำคัญสำคัญนะคะ เพื่อที่เราจะรู้นะคะ เรื่องราวต่างๆ แล้วก็ไม่ทำผิดพลาดนะคะ แล้วก็ เอ่อไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ มันไม่ควรจะอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ไลฟ์นี้ไปแล้ว แต่ว่าใครยังไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวดูไลฟ์ต่อไปอีกแป๊บเดียวนะคะ แอมขออนุญาตออกไป เอ่อสูดอากาศบริสุทธิ์ไม่เกิน สิบ นาทีแล้วเราจะมากลับมาไลฟ์ค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไลฟ์นี้ค่ะจบแล้วอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะคะ ในกรณีที่คุณอาจจะมีใครที่มาที่สวีเดนแล้วเอ่อมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วยังกลับไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพจนะคะ แล้วก็โพสต์นี้ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไลฟ์นี้จบแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกไม่เกิน สิบ นาทีนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ